แค่แค่มีสีฝ้า
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
โอเค
แค่แค่มีสีฝ้าที่มันต้องลอกแล้วก็ด้านล่างโดนน้ำท่วมอะไรเงี้ยจะต้องไปทำความสะอาด
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time.
ต้องหาเติมแล้วเหมือนจะเริ่มช็อตแล้ว
ไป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 รอบนะ ตะกอนแถวนี้เป็นแม่น้ำเนี่ย ตะกอนแม่น้ำ
เนี่ยแล้วมันตัวขนาดไหนวะดิ ไม่ใช่แมวนะ อันนี้เป็นขนนกขนาด คืบครึ่งครับ <laughs> ไม่รู้จะเอาค่าอะไรมาวัด
คือปลาย
คืบไปแต่ผมตีว่าเกือบ
เกือบเช้าได้อยู่
เกือบยี่สิบห้าเซน อันนี้แค่ขนขนาดนี้ตัวจะขนาดไหน
ขนตรงไหนของมันครับ
อันนี้น่าจะขน คิดว่าขนหางครับ คิดว่าเป็นขนหางเพราะว่าไม่มีไม่มีการทับซ้อนของขนเพิ่มเติม ดาวฮิวลงมานะ โอเค เอาละ
เอาละบอกเอาละ
พอไหม
ด้านนี้ดีกว่าเนาะ
อืมด้านนั้นดีกว่า ไม่ถ้าอยากชัวร์ผมจะปาดฝั่งนู้นด้วยนะ เอาความชัวร์ไหมคือมันถ้าอยากเสื่อมสภาพหน่อยแหละ